AK Car Garage วันนี้เรานำเสนอรีวิวแบบละเอียดของ Haval H หก ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสะดวกสบาย ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเพื่อให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจนว่า SUV รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานจริงแค่ไหน และตอบโจทย์ความต้องการของคุณหรือไม่ Haval H หก ถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น มาดูกันว่ารถคันนี้จะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ในตลาด SUV ได้เพียงใดเริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Haval H หก ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งในรุ่นใหม่นี้มาพร้อมความโฉบเฉี่ยวและสมัยใหม่มากขึ้น กระจังหน้าแบบกว้างพร้อมรายละเอียดโครเมียมดูหรูหรา ไฟหน้าเลดแมทริกให้ความสว่างคมชัดและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนด้านข้างถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแรง ล้ออลลอยสปอร์ตช่วยเสริมบุคลิกของรถให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ light bar ที่ยาวเต็มแนวให้มุมมองสมัยใหม่และมองเห็นได้ชัดจากระยะไกล โดยรวมแล้ว Haval H หก รุ่นนี้ให้ภาพลักษณ์แบบ SUV ยุคใหม่ที่มั่นใจหรูหราและสมมาตรกับทุกมุมมองเมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับพื้นที่กว้างขวางและบรรยากาศระดับพรีเมียม เบาะหนังแบบทูโทนตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มและเส้นสายเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกหรูหรา แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบนำทาง มัลติมีเดียอินเทอร์เน็ต และฟังก์ชันควบคุมรถอัจฉริยะหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลแสดงข้อมูลคมชัดและใช้งานง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายขึ้น เบาะหลังให้พื้นที่นั่งที่กว้างและเหมาะสำหรับการเดินทางไกล หลังคาซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความโปร่งและแสงสว่างภายในห้องโดยสาร ส่วนเบาะที่มีระบบระบายอากาศช่วยเพิ่มความสบายในฤดูร้อนในด้านสมรรถนะ Haval H หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบและไฮบริดที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ความแรงควบคู่กับความประหยัด เครื่องยนต์เทอร์โบให้การเร่งที่นุ่มนวลและตอบสนองดี ส่วนรุ่นไฮบริดช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเห็นได้ชัด ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้มั่นคงทั้งในถนนขรุขระและทางเรียบ การควบคุมพวงมาลัยทำได้ดีและให้ความมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารมีการลดเสียงรบกวนที่ดี ทำให้การขับขี่ในความเร็วสูงยังคงเงียบและสบายด้านความปลอดภัย Haval H หก ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาด ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะครอบคลุมทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Autonomous Emergency Braking Blind Spot Detection Rear Cross Traffic Alert กล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดโครงสร้างตัวถังเสริมเหล็กแบบแข็งแรงช่วยเพิ่มการปกป้องในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทำให้รถรุ่นนี้คาดว่าจะได้คะแนนความปลอดภัยสูงตามมาตรฐานสากลในด้านเทคโนโลยี Haval H หก ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทเต็มรูปแบบ สามารถควบคุมรถผ่านแอปเช่นล็อกหรือปลดล็อกรถเปิดแอร์หรือดูตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ ระบบ Infotainment รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายใช้งานง่าย และทันสมัยนอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียง การอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ แท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุด และระบบเสียงคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การเดินทางในด้านความคุ้มค่า และการใช้งานจริง Haval H หก ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวได้อย่างดี พื้นที่เก็บสัมภาระกว้าง และปรับได้ตามการใช้งาน เหมาะกับการเดินทางไกลช้อปปิ้งหรือใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นไฮบริดให้ความประหยัดเชื้อเพลิงสูง และช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว ค่าบำรุงรักษาอยู่ในระดับเหมาะสมเมื่อเทียบกับ เอส ยู วี คู่แข่งทำให้เป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับตลาดปัจจุบันโดยรวมแล้ว Haval H หก ปี สองพันยี่สิบหก เป็น เอส ยู วี ที่รวมความสวยงามสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยความแรงที่สมดุลและความปลอดภัยไว้ในหนึ่งเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวที่มีความหรูหรา น่าเชื่อถือและพร้อมสำหรับอนาคตหากคุณมองหารถที่ครบทุกด้าน Haval H หก รุ่นนี้ควรเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักของคุณ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องด้วย เพราะ AK Car Garage จะนำเสนอรีวิวรถข่าวรถและข้อมูลยานยนต์แบบละเอียดให้คุณทุกวัน